ให้พูดคำว่ากระจ่างไง เดี๋ยวมันติดกัน เพราะว่าสโลแกนของเรามันกระจ่างคาตายังไงต้องพูดคำว่ากระจ่าง
ห้ามพูดคำว่าสาขาห้ามพูดคำว่าหน้าร้าน
ว่าแต่ที่เห็นทีมงานนั่งประชุมกันแบบนี้เขากำลังคุยอะไรกันอยู่ ทำไมถึงพูดว่าคำต้องห้ามในไลฟ์ด้วย
ก็ไปจัดไลฟ์กัน แล้วมีคำต้องห้ามที่ต้อง list บนกระดานด้วยว่าห้ามพูดอะไรสำหรับเวลาขึ้นไลฟ์ตอนขายสินค้าสกินแคร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังบ้านจะเป็นยังไงเวลาขึ้นไลฟ์ <laughs> ฝนตก เวลาขึ้นไลฟ์จริง
เอาเบื้องหลังมาให้ดูว่าก่อนขึ้นไลฟ์ขายเครื่องสำอางต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
ฉันว่า เขียนเฉพาะคำที่คิดว่าจะได้ใช้ไหมคงความชราเนี้ยพอสินค้าเราไม่ได้เกี่ยวกับแก่เราคิดว่าเราอาจจะไม่ได้พูด แล้วเป็นคำแบบติดปากที่จะต้องพูดอ่ะ
พูดไม่ได้ตอนขึ้นไลฟ์โชว์ภาพกราฟิกขึ้นมาก็ไม่ได้โดนหมด และนี่คือคำต้องห้ามทั้งหมดที่ Beauty Buffet list เอาไว้ เยอะมาก เยอะกว่าที่คิดอีก กลัวจะหลุดพูดออกไประหว่างไลฟ์ก็ list ออกมาแบบนี้เลย